วันนี้อยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับพอดีเพิ่งขับรถ มาถึงนะครับที่กรุงเทพสี แล้วก็ตรงกลางมันจะมีพวกคนกินข้าวด้วยนะครับก็ถามว่าคืนนี้เธอโสดเหรอ มาเข้ากรุงเทพนะครับผ่านบางนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็วันนี้รถติดนิดนึงนะเพราะวันอาทิตย์ด้วยนะครับ วันนี้เช็คอินที่ สีลมเนาะพอดีพักที่นี่ 3 วันนะครับก็คือเช็คอินเสร็จแล้วแล้วก็อยู่ในห้องนะครับห้องเป็นโรงแรม พูแมนนะครับโรงแรมพูแมนสีลมนะครับแล้วก็อยู่สีลมสาทรอะไรอย่างเงี้ยติดกับศาลาแดงแล้วก็ช่องนนทรีนะครับอยู่ฝั่งนู้นนั่นเองแล้วก็เดวิดพาทัวร์ห้องนิดหน่อยนะครับห้องของเราเนี่ยจะมองไปที่ฝั่งของไอคอนสยามนะครับหรือว่าแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับที่แบบว่าเขามีล่องเรือฝั่งนู้นแล้วก็จะมองเห็น โรงแรมเรือบัวนะครับที่มองไปฝั่งนู้นเนาะนะครับแล้วก็ วิวตอนเย็นจะสวยนะครับตรงนี้นะแต่ตอนบ่ายจะร้อนนิดนึงนะครับผมต้องปิดผ้าม่านด้วยเพราะว่ามันร้อนไงเดี๋ยวไม่ดูนะ เนี่ยครับเนาะตรงนี้เลยเป็นชั้นที่27นะครับ27เนาะ พักที่3วันที่มาพักที่กรุงเทพเพราะว่าเพื่อนโจดี้มาเที่ยวนะครับก็คือเพื่อนโจดี้พาเพื่อนเวียดนามมาเที่ยวประเทศไทยด้วยนะครับว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของเพื่อนเวียดนามมั้งที่มาเที่ยวที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่จริงว่าจะไปพัทยานั่นแหละ เธอบอกว่าไปวันเดียวบอกว่าเธอไม่ต้องไปหรอกพัทยาวันเดียวมันไม่มีอะไรทำวันเดียวมันไม่เวลาไม่พอนะแต่บอกว่าเธอไม่ต้องไปพัทยาวันเดียวเนาะก็เลย มาอยู่ที่กรุงเทพ3วันเลยนะครับ 3-4 วันนั่นแหละแต่โจดี้คิดว่าจะอยู่นานอยู่นะเพราะว่าที่ชอบกรุงเทพนะครับเมื่อวานเพื่อนโจดี้มาถึงกรุงเทพแล้วก็พักแถวตรงสาทรตรงนี้นะครับก็ตอนประมาณ 4-5 โมงนั่นแหละหีบขึ้นไปตึก มหานครนะครับชั้นบนสุดเลยนะ จ่ายค่าเข้าประมาณ800มั้งผมไม่แน่ใจดูวิวตอน5 โมง5 โมง 6 โมงนี่แหละ แล้วมันจะมีแบบกระจกเดินกระจกที่เป็นกระจกใสอ่ะเนาะผมเห็นอยู่ plan ของวันนี้หรอยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรนะครับเพราะว่ามาถึงก็เหนื่อยแล้วผมก็เหนื่อยด้วยขับรถ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ติดนิดๆหน่อยๆนะครับก็ เดี๋ยวเราคิดว่าจะ relax ก่อนนะครับหลังจากนั้นถ้าออกไปข้างนอกเราออกไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนทุกคนนะครับมา เที่ยวแถวสีลมสาทรด้วยกันนะครับเนาะโอเคครับเนาะนี่ก็เป็นวิวช่วงค่ำนะที่กรุงเทพนั่นเองนะครับเนาะเป็นวันนี้รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ เดินออกมานะครับจากโรงแรมถนนนะพี่ตุ๊กๆบอกว่าจะไปไหมไปแถว สีลมไปสุรวงศ์ไหมคิด60 บาทนะครับแต่ผมบอกว่าไม่อยากไปเพราะว่าผมอยากเดินมากกว่านะครับตรงนี้เป็น ที่ผมเคยมาทำวีซ่านิวซีแลนด์แต่ก่อนครับหลายปีแล้วตอนนั้นผมยังไม่ได้ PR เนาะก็เลยต้องมาขอวีซ่านิวซีแลนด์นะครับ แต่ไปครั้งนั้นก็คือผมยังไม่ทำ YouTube นะยังไม่ทำช่องแล้วก็เลยไม่มีคลิปนะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็ถ่ายเมื่อกี้เป็นถ่ายเป็น กางเกง Elephant Pants กางเกงช้างนั่นเองช่วงนี้ก็ฮิตกันมากๆเลยนะโอ้โหแบบไปไหนใครๆก็ใส่กันนะครับ แต่ผมก็ยังไม่กล้าใส่อ่ะ <laughs> นี่เลยเดินถ่ายพวกผลไม้ต่างๆนะครับทุกคนเนาะ เราเดินมาจากถนนสีลมแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เดินมาที่พัฒน์พงษ์นะครับ พัฒน์พงษ์ก็จะเป็นแบบ มันเป็นตลาด night market นะครับก็จะมีขายอาหารขาย อาหารใช่มีอาหารพวก street food แล้วก็ ตรงกลางมันจะมีพวกคนกินข้าวด้วยนะครับเนาะก็มีพวกแบบกะเพรา มีพวก ของปิ้งย่างต่างๆนะครับ มีทุเรียนขายด้วยนะ แล้วก็มีพวก mango ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ คือตอนนี้เราเดินผ่านมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเดินมาข้างในเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ถนนสุรวงศ์นะครับ ถนนสุรวงศ์ผมก็คือแบบตอนนั้นประมาณสักเกือบ10 ปีได้แล้วที่ผมเจอเดวิดครั้งแรกนะครับ ก็เรามานัดกันแถวๆนี้แหละนะครับ แล้วก็ คืนนี้นะครับเราก็มากินข้าวที่ร้าน Cock and Fox นะครับ ก็เป็นร้าน แต่ก่อนอยู่ซอย 4นะครับ แต่ทุกวันนี้คือย้ายมาอยู่แถวๆสุรวงศ์นะครับ คือเดินไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละก็สั่งอาหารไปแล้วนะครับ ก็แล้วก็อาหารมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีข้าวผัดกุ้งนะครับที่สั่งนะครับ แล้วก็เดวิดอยากกินปลานะ วันนี้ก็มีปลาราดพริกนะครับ ปลาราดพริกแกงเนาะ แล้วก็แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานนะครับ นี่คือแบบเขียวจริงๆอ่ะนะครับ มีมะเขือ มะเขือที่เป็นมะเขือ ที่ออสเตรเลียไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ไทยเนาะแต่มะเขือนะครับเกือบมะเขือเปราะใช่ไหม เนาะ นะครับเนาะอาหารอร่อยน่ากินเลยเดวิดกินก่อนแล้วI think you squeeze this เดี๋ยวผมบีบมะนาวก่อน yeah บีบมะนาวก่อนนะ นี่ นี่ครับทุกคนโอ้โหแบบอร่อยน่ากินมากเลยอ่ะ พอดีแบบ นั่ง relax อยู่ที่ห้องแล้วผมแล้วดื่มกินชุบกินชีสอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะครับก็เลยสั่งมาแค่3อย่างนะครับ นี่เลย สีสันน่ากินนะ ข้าวผัดกุ้งนะครับ นี่ครับ Yeah, it's okay. You can try it. Yeah, fish. Yeah. ปลาทอดอ่ะ กินปลาทอดแล้ว เราให้เดวิดกินปลาทอดนะครับ นี่ อร่อยน่ากินมากเลยอ่ะ เอาเดวิดกินแล้ว ลอง อร่อยไหมอ่ะ tasty อ่ะ
Oh, there you go. They got the idea how to stop. Oh, there's soccer.
นั่นแหละครับวันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะที่กรุงเทพนะครับก็มาถึงไม่คิดว่าจะเจอเพื่อนโจดี้ด้วยนะครับพอดีเรานั่ง relax ที่สีลมซอย4นะครับเป็นซอยสำหรับผู้ชายนั่นเองนะครับก็ตามที่ผมบอกไปว่าเพื่อนโจดี้พาเพื่อนคนเวียดนามนะครับมาเที่ยวด้วยนะครับก็เพื่อนเป็นเพื่อนสนิทเลยนะครับเป็นแต่ก่อนก็เป็นลูกน้องนะครับที่ทำงานร้านอาหารกับโจดี้นะครับเนาะแต่ทุกวันนี้คือไม่ได้ทำด้วยกันแล้วนะครับก็มาเที่ยวครั้งแรก ก็ถามว่าเมียอยู่ไหน เพราะว่า เพื่อนเวียดนามเนี่ยก็คือแต่งงานแล้วครับเป็นแต่งงานกับผู้หญิงเวียดนามนั่นเองนะครับแล้วก็ถามว่าคืนนี้เธอโสดเหรอมาเที่ยวคนเดียวนะ แล้วเดวิดกับผมนั่นก็บอกว่าเธอไม่ต้องกลัวอยู่ที่นี่ปลอดภัยไม่มีใครฉก <laughs> พวกเราจะดูแลเธอเองอะไรอย่างเงี้ย
So we got our cocktail, we got beer, margarita here. So yeah, happy. I didn't expect to see Jody early.
เนาะก็บรรยากาศช่วงค่ำนะครับเนาะพอดีเพื่อนโจดี้กับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็หิวข้าวที่ไปที่ ไชน่าทาวน์มาแล้วแบบเดิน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 เสร็จก็ไม่มีอะไรกินไม่ได้ซื้ออะไรกินเลยก็เลยต้องกลับมา ผมก็ส่งข้อความว่าเธออยู่ถ้าเธออยู่แถวสีลมเธอก็มาหาเราได้นะก็เลย เดินมาหาเรานะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศ ช่วงประมาณสัก3 ทุ่มกว่านะครับเนาะเห็นไหมเอ่ยผู้ชายเยอะมากนะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนักท่องเที่ยวนะครับเนาะจากทั่วโลกเลยนะครับที่มาเที่ยวที่นี่เนาะ มานั่งแบบ relax พักผ่อนนั่งดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
So we
เพื่อนสั่ง หนังไก่ทอดมากินผมก็งงอ่ะเธอบอกจะสั่งข้าวใช่ไหมเอ้ยที่จริงเพื่อนผมอาจจะสั่ง พิซซ่าแต่พิซซ่าแป้งเสีย แป้งพิซซ่าเสียเขาก็เลยไม่ได้ทำพิซซ่าเนาะก็เลยสั่งปีกไก่ทอดแล้วก็ หนังไก่ทอดมากินนะครับผมก็กินด้วยแหละปีกไก่ทอดคืออร่อยมากเลยนะแบบกรอบนะครับเนาะ นี่เลย relax กันนะครับ มาที่กรุงเทพนะครับกี่วันเอ่ยมาที่กรุงเทพ3วันเนาะตามที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันแรกนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่แวะมาชมคลิปของเรานะครับที่ของผมกับเดวิดนั่นเองนะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างนะพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์เพราะว่าเพื่อนโจดี้พาไปกินอาหารนะครับ บ๊ายบายครับ Good night.